น้ำก็ลดความอ้วนได้ JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย กระเพาะอาหารของเราอะค่ะ มันจะมีตัวรับอยู่เนาะ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดการขยายตัวหรือว่ามันเต็มเมื่อไหร่อะค่ะ ตัวรับตัวเนี้ยมันจะส่งสัญญาณไปที่สมองของเรา แล้วไปบอกให้ร่างกายเรารับรู้ว่าฉันอิ่มแล้ว ทำไมเราถึงเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ก็เพราะว่า อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่ากระเพาะอาหารมันเต็มด้วยน้ำเนี่ย มันก็สามารถส่งสัญญาณไปถึงสมองว่าเราอิ่มได้เช่นกัน ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากินน้ำเข้าไป หรือเรากินในสิ่งที่มันไม่ได้อ้วนนะคะเข้าไปก่อน แล้วมันไปส่งสัญญาณว่าเราอิ่มเนี่ย มันก็จะทำให้เราอะค่ะ จะกินอาหารในมื้อนั้นๆน่ะได้ไม่ได้เยอะอย่างที่เราต้องการ เพราะเราจะรู้สึกว่าเราอิ่มไปก่อนแบบนี้ค่ะ แต่สำคัญนะคะ พอเราอิ่มเราก็ต้องหยุดนะคะ ไม่ใช่ว่าพอเราอิ่มเรากินต่อ เพราะว่ามันไม่สามารถเอาปิดปากเราได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้อะค่ะ เราทานน้ำอะค่ะ โดยเฉพาะน้ำเย็นเพื่อทำให้ร่างกายมันเผาผลาญมากขึ้นไปอีกอะค่ะ อันเนี้ยให้ได้ประมาณวันละ 2-3 ลิตรอะค่ะ ก็สามารถที่จะทำให้เราอะค่ะ ลดน้ำหนักแล้วก็มีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีได้เช่นกันนะคะ ถ้าอยากรู้เคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องลดความอ้วน วิธีไหนยังไงอีกอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราอยากพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องลดความอ้วนให้มันถึงพริกถึงขิงอะค่ะ เราสามารถที่จะเข้าไปใน Open Chat หรือว่าติดตามช่องของ JaJah PharmaTalk เอาไว้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ